สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใกล้ตัวพ่อแม่มากๆเลยนะครับ คือเรื่องผื่นผ้าอ้อมในเด็กเล็ก ๆ นะครับ ช่วง0ถึง2ขวบ เราก็ไปเจอข้อมูลน่าสนใจจากงานศึกษาเรื่องรับมือผื่นผ้าอ้อมมาครับ ทั้งเรื่องสาเหตุ วิธีดูแลแล้วก็การป้องกัน ซึ่งผื่นผ้าอ้อมเนี่ยมันก็คือผิวแดงๆ อักเสบตรงที่สัมผัสผ้าอ้อมนะครับ ก้น ขาหนีบทำให้เด็กๆ ไม่สบายตัวได้เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ แม้จะดูเหมือนเรื่องเล็กๆนะคะ แต่ว่าบริเวณใต้ผ้าอ้อมนี่เป็นจุดที่พิเศษจริงๆ มันทั้งอับทั้งชื้น ผิวเด็กก็ยังบางมากๆด้วยค่ะ ถ้าดูแลไม่ดีพอเนี่ยปัญหาเกิดง่ายกว่าที่คิดเลยค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาลงรายละเอียดกันหน่อย จากข้อมูลเนี่ยสาเหตุหลักๆ ก็คงเป็นเรื่องความชื้นใช่ไหมครับ จากฉี่จากอึที่มันสัมผัสผิวนาน
อืม ใช่ค่ะ ความชื้นนี่ตัวหลักเลย
ๆ แล้วก็มีการเสียดสีกับตัวผ้าอ้อมเองด้วย
ค่ะ การเสียดสีก็มีส่วน
หรือบางทีก็แพ้พวกสารเคมีในผ้าอ้อมทิชชู่เปียกอะไรอย่างนี้
ถูกต้องค่ะ แต่มีอีกประเด็นที่น่าสนใจมากๆนะคะ คือเรื่องค่า pH ของผิว
อ๋อ ค่า pH เหรอครับ มันเกี่ยวกันยังไงครับ
เกี่ยวมากเลยค่ะ คือปกติผิวหนังเราจะมีสภาพเป็นกรดอ่อนๆนะคะ เป็นเกราะป้องกันตามธรรมชาติ แต่พอผิวสัมผัสปัสสาวะ หรือโดยเฉพาะอุจจาระนานๆเนี่ย ค่า pH มันจะเปลี่ยนไปทางด่างมากขึ้นค่ะ
อ๋อ เปลี่ยนเป็นด่าง
ใช่ค่ะ แล้วความเป็นด่างนี่แหละค่ะที่ไปทำลายเกราะป้องกันผิวทำให้ผิวแบบอ่อนแอลงระคายเคืองง่ายขึ้นเยอะเลย
เข้าใจเลยครับ คือไม่ใช่แค่เปียกเฉยๆ แต่ความเป็นกรดด่างที่เปลี่ยนไปนี่เองที่เปิดช่องให้ปัญหาเกิดง่ายขึ้น
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ มันเป็นจุดเริ่มต้นเลยที่ทำให้ความชื้น การเสียดสีเข้ามาทำร้ายผิวได้ง่ายขึ้น หรือบางทีก็นำไปสู่การติดเชื้อรา แบคทีเรียได้ง่ายในที่อับๆอะค่ะ
โห ฟังดูซับซ้อนเหมือนกันนะครับ แล้วทีนี้ลักษณะผื่นที่เราเห็น มันพอจะบอกอะไรได้บ้างไหมครับว่าเป็นแบบไหน
บอกได้พอสมควรเลยค่ะ การสังเกตลักษณะผื่นช่วยได้เยอะนะคะ ถ้าเป็นแค่แดงๆ เรียบๆ อาจจะมีแห้งๆ ลอกๆ บ้างนิดหน่อย อันนี้น่าจะแค่ระคายเคืองธรรมดาค่ะ
อืม ระคายเคืองทั่วไป
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ผื่นมันแรงเข้มขึ้น ขอบเริ่มชัดเจน หรือมีตุ่มเล็กๆ เป็นจุดๆ แดงๆ กระจายอยู่รอบๆ โดยเฉพาะตามซอกพับ อย่างขาหนีบร่องก้นแบบนี้ ต้องเริ่มสงสัยเชื้อราแล้วค่ะ
เชื้อรานี่เอง
ค่ะ แล้วถ้าเห็นเป็นตุ่มหนองมีน้ำเหลืองซึมเยิ้มๆ แฉะๆ อันนั้นอาจจะมีติดเชื้อแบคทีเรียแทรกซ้อนเข้ามาแล้วค่ะ
โอ้โห มีหลายแบบเลยนะครับเนี่ย การแยกแยะนี่สำคัญเลย ทีนี้สมมุติว่าลูกเป็นผื่นแล้ว การดูแลเบื้องต้นที่เราควรทำเลยคืออะไรครับ
หัวใจหลักเลยนะคะ คือต้องลดสิ่งที่ก่อการระคายเคือง แล้วก็ลดความชื้นให้ได้มากที่สุด อันดับแรกเลย เปลี่ยนผ้าอ้อมบ่อยขึ้นทันทีค่ะ อย่ารอให้เต็มนะคะ เห็นว่าชื้นปุ๊บเปลี่ยนเลย
ครับครับบ่อยขึ้น
ตอนทำความสะอาดก็ใช้น้ำเปล่าธรรมดาอุณหภูมิห้องนี่แหละค่ะ ล้างเบาๆ หรือใช้สำลีชุบน้ำก็ได้ค่ะ ถ้าต้องใช้พวกผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด ก็ต้องเลือกที่อ่อนโยนมากๆ ไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์เลยนะคะ
เน้นอ่อนโยนสุด
ใช่ค่ะ แล้วสำคัญมากคือซับผิวให้แห้งสนิทจริง ๆ ค่ะ ใช้ผ้าค่อยๆ ซับเบาๆ อาจจะปล่อยให้ผิวได้สัมผัสอากาศโล่งๆ สักแป๊บหนึ่งก่อนใส่ผืนไหม
ๆ ให้ผิวได้หายใจบ้าง
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็ทาครีมหรือขี้ผึ้งที่มีซิงค์ออกไซด์หรือปิโตรลาทัมทาเคลือบปกป้องผิวไว้ชั้นหนึ่งเลยค่ะ เหมือนเป็นเกราะ
อ๋อ ทาเคลือบไว้เลย
ค่ะ มันจะช่วยป้องกันไม่ให้ความชื้นหรือสารระคายเคืองสัมผัสผิวโดยตรง
การดูแลนี่เหมือนเน้นเรื่องสะอาด แห้ง แล้วก็สร้างเกราะป้องกันนะครับ แล้วถ้ามองไปที่การป้องกันเลยล่ะครับ ไม่อยากให้เป็นเลยทำยังไงดี
การป้องกันนี่ดีที่สุดเลยค่ะสำคัญกว่าการรักษาอีกนะคะ เริ่มตั้งแต่เลือกผ้าอ้อมเลยค่ะ เลือกที่ซึมซับดีๆ แล้วก็ระบายอากาศได้ดีหน่อย
ครับ เลือกผ้าอ้อม
แล้วก็เปลี่ยนสม่ำเสมออย่างที่บอกไปไม่ต้องรอเต็ม ทุกครั้งที่เปลี่ยนก็ทำความสะอาด สับให้แห้งสนิท การปล่อยให้ผิวลูกได้พักจากผ้าอ้อมบ้าง เปิดโล่งๆ รับลมบ้าง วันละนิดละหน่อยก็ช่วยได้มากเลยค่ะ
เปิดรับลมบ้าง
ค่ะ แล้วก็การทาครีมป้องกันบางๆ ทุกครั้งที่เปลี่ยนผ้าอ้อม ถึงแม้จะยังไม่มีผื่นก็ตามนะคะ อันนี้สำคัญ
อ้าวยังไม่เป็นก็ทาเหรอครับ
ใช่ค่ะ ทาบางๆ เป็นการเสริมเกราะป้องกันผิวให้แข็งแรงอยู่เสมอ ลดโอกาสเกิดปัญหาตั้งแต่ต้นทางเลยค่ะ
เป็นการดูแลเชิงรุกเลยนะครับเนี่ยไม่ใช่รอแก้ปัญหา
ถูกต้องค่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่าเราพยายามเต็มที่แล้วนะครับ ทั้งป้องกันทั้งดูแล แต่ผื่นก็ยังเป็นอยู่ หรือดูแย่ลงไปอีก มันมีสัญญาณเตือนไหมครับว่าไม่ไหวแล้วนะ ควรไปหาหมอดีกว่า
มีแน่นอนค่ะ ต้องสังเกตอาการลูกดีๆ เลยนะคะ ถ้าเราดูแลตามวิธีเบื้องต้นที่ว่ามาสัก 3-5 วันแล้ว ผื่นไม่ดีขึ้นเลย หรือดูแย่ลง หรือว่ามันลามเร็วมาก ลามกว้างขึ้น
ครับ ไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง
หรือถ้าเห็นชัดๆเลยว่าเป็นตุ่มหนอง มีแผล มีเลือดออก หรือมีกลิ่นแปลกๆ กลิ่นเหม็นๆ อันนี้ต้องระวังค่ะ
ตุ่มหนอง มีกลิ่น
ใช่ค่ะ หรือถ้าลูกมีไข้ร่วมด้วย ดูซึมลง งองแงผิดปกติ ไม่ค่อยกินนม พวกนี้เป็นสัญญาณว่าควรรีบพาไปหาคุณหมอทันทีเลยค่ะ อย่ารอช้า
ครับครับ ถ้ามีไข้ซึมต้องรีบไป
ค่ะ เพราะอาจจะต้องใช้ยาเฉพาะทาง เช่น ยาฆ่าเชื้อรา หรือยาปฏิชีวนะทา ซึ่งต้องให้คุณหมอเป็นคนสั่งจ่ายและดูแลค่ะ
ชัดเจนเลยครับ สรุปก็คือ ผื่นผ้าอ้อมเนี่ย แม้จะเจอบ่อย แต่จริงๆ ก็จัดการได้ ถ้าเราเข้าใจสาเหตุ รู้จักสังเกตอาการ แล้วก็เน้นดูแลให้ถูกวิธี โดยเฉพาะการป้องกันตั้งแต่แรกเลย รักษาความสะอาด ความแห้ง ปกป้องผิว นี่คือหัวใจสำคัญเลยนะครับ เพื่อให้ลูกสบายตัว ผิวแข็งแรง
ถูกต้องที่สุดค่ะ แล้วก็อยากจะฝากข้อคิดไว้อีกนิดนึงนะคะ คือนอกจากการดูแลตอนที่เกิดปัญหาแล้วเนี่ย ลองกลับมาดูเรื่องกิจวัตรประจำวันของเรากันอีกทีไหมคะ การเลือกผ้าอ้อมที่เราใช้ ความถี่ที่เราเปลี่ยน หรือแม้แต่วิธีที่เราทำความสะอาดผิวให้ลูกทุกวัน มันส่งผลต่อเกราะป้องกันผิวตามธรรมชาติของลูกในระยะยาวแค่ไหน
อืม น่าคิดนะครับ
ใช่ค่ะ บางทีการปรับเปลี่ยนอะไรเล็กๆ น้อยๆ ที่เราอาจจะมองข้ามไป มันอาจจะสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ให้กับสุขภาพผิวที่ดีของลูก ได้แบบที่เราคาดไม่ถึงเลยก็ได้นะคะ